สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับปู Channel นะคะทุกคน
ปู Channel
วันนี้นะคะทุกคนเรามีหม้อแบตเราจะทำอะไรแม่
จะแต่งหน้า
แต่งหน้าเป็นอะไร
แต่งหน้าเป็นจีน
สาวจีน วันนี้นะคะทุกคนปูจะมาแต่งหน้าให้แม่เป็นสาวจีนนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูว่าจะเป็นคนจีนคนไหนนะคะ นี่เลยตามนี้เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ในสาวจีนนะคะ ทุกคนเขาจะมีลงแค่รองพื้นกับลิปสติกใช่ไหมทุกคน แต่ว่าปูก็เลยเติมแต่งก่อนนั้นให้แบบว่ามันดูมีอะไรขึ้นมาเนาะทุกคน และทีนี้นะคะ ช่างเนี่ยไม่เห็นหุ่งนะคะ ทุกคนก็คือมองไม่เห็น <laughs> เราต้อง ใช้
ใจหมก
หม้อแบต ช่างก็เลยต้องใช้หม้อแบตนะคะ ทุกคน โอเคเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ปูจะลงเป็นน้ำตบตัวนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นของปูเองเลยนะคะ ที่ปูใช้จริงๆแต่ว่าเราจะมาลงให้คุณแม่เพื่อบำรุงหน้าตานะคะ มา
อ้าว
หันหน้ามาดีๆเอาถึงบนหม้อแบต โอเค ต่อไปนะคะทุกคนเราจะลงเป็นตัวนี้นะคะอะโลเวราว่านหางจระเข้ หน้าแม่ออกจีนไหม
นอนลาว โอ้
เฮม
เข้ม
มาทุกคนสาวจีนนะคะ อันดับแรกที่เขาลงนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย รองพื้นนะคะ เราจะใช้เป็นตัวเดิมนะคะ ก็คือของ BK นั่นเองนะคะ ทุกคน เนี่ยเขาลงตรงนี้นะคะ ทุกคน ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ มาดูกันนะคะว่าลงไปแล้วจะออกเป็นยังไง หันหน้ามาเนี่ย
หันไปทางใต้ทางเหนือก็มีว้าว
ฟังแนมบ่เห็นต้องใช้หม้อแบต ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหม
ป้า หมอกโลกอยู่ป่านนี้มาเนาะ
รักเพื่อนอย่าลืมเตือนเพื่อนว่าใช้รองพื้นผิดเบอร์ รอบต่อไปนะคะ ทุกคนสาวจีนเขาจะลงเป็นลิปนี่
เดี๋ยวอ่อนเอ็ดแดงแท้
เริ่มจ้ะ บิวตี้บล็อกเกอร์แบบนี้มันจะเป็นตาผ่านไหม แม่ งามเลยแม่มา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย เนี่ยเฮ้ยมีให้นั่นคือได้ไหม แล้วเขาก็มาไล่ดั้ง ต่อไป ลงแป้ง แม่มันคือเท่าแม่ เรียบร้อย นี่จะเป็นแบบใสนะคะ โอเคสาวจีนแท้แน่นอน สาวจีนนั่นบอกว่าภาษาจีนได้ไหม
ฮีห่าว
เป็นยังไงบ้างทุกคนกับลูกสาวจีนของปูกับแม่ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่าแต่อยากบอกว่า สวย สวยปะ
บอกว่า
อย่าทำ
กิเล
ทุกคนสรุปไม่รอดนะคะไม่แล้วทุกคนรู้ไหมทำไมไม่รอดไม่รอดตั้งแต่ลงรองพื้นแล้วนะคะแต่งหน้าสาวจีนเพราะว่ารู้สึกว่ารองพื้นเบอร์นี้จะไม่ค่อยเข้ากับแม่เท่าไหร่นะคะทุกคนพอแต่งไปแล้วหน้ามันเทาแล้วทีเนี้ยยิ่งเราลง ลิปลิปหรือเปล่าใช่ยิ่งเราลงลิปลงไปทุกคนตรงนี้ของแม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันไม่เหมือนสาวจีนเลยทุกคนมันเหมือนทั่วทีบแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปหัดแต่งให้มันสวยกว่านี้แต่งให้มันดีกว่านี้โอเคไหมแม่หรือว่าคลิปหน้าแม่จะมาแต่งให้ปู
เฮ็ดบ่เป็น
แม่แต่งไม่เป็นนะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแก้ตัวใหม่นะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูกับแม่ด้วยนะคะทุกคนถ้าใครอยากให้ปูกับแม่มาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเด้อโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย แต่งหน้าสาวจีนเท่ากับไม่รอด